ไม่นะ
ไม่นะ
ไม่เลยเฮ้ กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอะไรก็ไม่รู้ครับเพราะว่ามันเป็นเทปพิเศษ
มันคือการ์ตูน Delivery แหละหลัก
ใช่ไหมนี่เจ้าของช่องยังไม่รู้เลยอ่ะ
ๆเทปนี้พิเศษเพราะว่าวันอังคารที่
อ่า
10 ที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า อ่า
cartoon Network เนี่ยเขาได้ปล่อย trailer ของ Adventure Time Distant Land ที่เรากำลังรอมานานนั่นคือตอนที่ 2 Obsidian
หลังจากตอนที่1มันถ่ายไปประมาณกี่เดือน4 เดือนได้
4-5 เดือนเลย
ไม่นานมากๆเลย
เกี่ยวกับอาณาจักรพัน เกี่ยวกับนี่ไง
<laughs> ก็เอามาตั้งโชว์แล้วดูที่ลองคลังสยองนะครับผม เป็นเรื่องราวของคู่ bubline
bubline ตอนนี้สองคนนี้ก็จะเด่น
เด่นไปเลยใช่ไหมเป็นเรื่องราวเหมือนก็เหมือน The Movie ที่แบบ spin-off มาเป็น2ตัวนี้ซึ่ง trailer เขาได้ปล่อยมาแล้วแล้วดิมยังไม่ได้ดูแต่อิดดูแล้ว
ดูเรียบร้อยแล้ว
พร้อมแล้วไปดูกันเลย หูย
Adventure Time Distant Land
'Cause you'll never grow old to me. You're the pink in my cheeks, and I'm scared 'cause it means I'm a little bit.
หืม เฮ้ยน้องคนนี้คือตอนที่แล้ว
ไม่ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่
ตัวใหม่
I'll find Marceline.
อ๋อไม่ใช่
Half vampire, half demon, half god!
มาซี่นี่เป็น god เหรอ
นี่แหละเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์กัน
อ๋อเหรออ๋อโอเคโอเคอันนี้เป็นเกี่ยวกับเมืองแก้ว
Let's play.
ว้าวแอคชั่นว่ะเอ้ยภาพสวยมาก เอ้ย
Believer!
เป็นแอคชั่นเลยอ่ะ ว้าว
The dragon's grown too powerful to be repelled by your song.
โห
I have to go back to the place where I was hurt the most. Do what you have to do, Marceline.
อย่างกับพระเอกอะไรเงี้ย
พระเอก
เขาคือพระเอกชุดหล่อมาก
Monster. Long before I was big.
ว้าวว้าว ขนลุกเลยอ่ะจะเด่นแอคชั่นกว่าภาคบีโมใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถวิเคราะห์อะไรได้บ้างนะอิดคิดว่าจากที่เราดูตะเกียคิดว่าเรื่องราวมันจะแบบว่าเล่นไปในมุมไหนหรือแบบเกี่ยวกับเรื่องอะไร
เหตุการณ์ในเรื่องเนี่ยคือหลัง Come Along with Me แน่ๆไม่ใช่บีโม spoil คนยังไม่ดูนะบีโมเหตุการณ์ก่อนเริ่มเรื่อง
ก่อนเริ่มหมายถึงก่อนเริ่ม
ก่อนเริ่ม
Adventure Time
ใช่
เหรอ ดิมยังไม่ได้ดู
spoil แล้วกันถ้าที่ดูเรื่องราวคือมันเกี่ยวกับมันเมื่อประมาณสักหลายร้อยปีก่อนอ่ะที่อาณาจักรแก้วเนี่ยมันมังกรร้ายอยู่แล้วมัสลีนอ่ะเคยมาปราบมังกรตัวนี้ไปรอบหนึ่งแล้วมังกรก็โดนผนึกอยู่ใต้อาณาจักรแก้วมาเป็นเวลานานร้อยร้อยปี
อ่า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 
จนกระทั่งถึงเวลาปัจจุบันมันตื่นขึ้นมาอีก
อ่า
เพราะเจ้าตัวละครใหม่ที่ชื่อว่ากัสบอยน่าจะเผลอไปปลุกอ่ะก็เลยต้องไปตามมาสลีนมาแก้
อ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามา ลองวิเคราะห์กันดีกว่าว่าฉากต่อฉากว่าจะมีอะไรที่สามารถแตกเป็นประเด็นหรือว่าเชื่อมกับคลิปเก่าๆที่เราเคยทำได้ไหมเริ่มกันเลยฉากนี้มีอะไร
มาบอนนี่อ่ะบอนนี่เบลอ่ะมาอยู่ในบ้านมาเซลีนแล้วจำสาเหตุที่ผมเคยบอกได้ไหมว่าบอนนี่เบลเลิกกับมาซี่ครั้งแรกเพราะอะไรที่เลิกกันเพราะ
เพราะว่า
ตอนนั้นเธอไม่ต้องบริหารบ้านเมืองไม่มีเวลาตอนนี้เดาว่าน่าจะมีเวลามากขึ้นแล้วเพราะหลังในตอนคาวารุมีอ่ะตอนจบอ่ะป้ามอลลี่หรือลอลลี่นะคนนึง
ใช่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  มอลลี่
ป้ามอลลี่เขามาช่วยดูแลปกครอง
เพราะป้าเขากลับใจ
กับใจไม่ได้กลับใจเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เหรอ เขาดีอยู่แล้วแต่เขาแค่ตามน้ำอันนั้นไป
เขาดีอยู่แล้ว ตามน้ำไม่เฉยเขาดีอยู่แล้ว
เลยเดาว่าเป็นเหตุการณ์หลังคาลองวิทมี
ยังไงก็ต้องหลังอยู่แล้ว
ใช่
นี่แหละเจ้าตัวละครใหม่กัส
เอาออกไป อันนี้น้องแก้ว
น้องแก้วกัสบอย
ก็คือเขาเป็นแก้วนะซึ่งตอนแรกดิมมองในโปสเตอร์คิดว่าเขาเป็นน้องหยดน้ำ
เป็นแก้วเป็นแก้ว
เพราะว่าในหัวเขามีรอยแตกด้วย
เป็นแก้วก็
แก้ว
พิเศษอย่างหนึ่งนะตัวละครแก้วเนี่ยคนพากย์คือคนเดียวคนพากย์ภาษาอังกฤษนะเสียงภาษาอังกฤษนะคือคนเดียวกับที่พากย์ อามิทิสใน Steven Universe
จริงเหรอซึ่งไอข้างหลังเนี่ยถ้าเราเห็นก็คือ
ลูกตามังกร
ตุ๊กตามังกรนะฮะเดาว่าไอเนี้ยไอน้องแก้วเนี่ยน่าจะไปปวดอะไรเข้าแหละจนทำให้มังกรตื่นหนีขึ้นมาแล้ว อันนี้คือชาวแก้ว
ชาวแก้ว
Fix it.
ดู
I'll find Marcel.
ผมแก้ได้ต้องไปตามมาเซรี
ต้องไปหามาซี่
Vampire, half demon, half.
อันนี้อ่ะที่เขาบอกว่า half vampire
อันนี้ดูแล้วคือโดนพายกัด
แวมไพร์อันนี้
half demon พ่อก็เป็น demon
ปีศาจแล้วก็ god ด้วยทำไมถึง god อ่ะ
ต้องเข้าใจว่า Adventure Time เนี่ย God หรือพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่เผ่าพันธุ์ไม่ใช่เผ่าพันธุ์แต่เป็นสถานะ เป็นสถานะคนที่จะเป็น God หรืออะไรพวกนี้ได้อะต้องมีคนนับถือทีนี้มันเรียกมาซี่ว่า
อืม
half god
อืม
ผมเลยไม่แน่ใจว่าฮันสันเนี่ยมีคนนับถือหรือเปล่าหรือมันจะเกี่ยวกับฝั่งแม่มาเซลีนก็ต้องรอในเรื่องเนี่ยเฉลยต่อ
อืม
แต่ไงไม่ใช่ตัวมาซี่แน่เพราะถ้าเป็นมาซี่มันต้องเป็น God
เพราะว่ามันมีครึ่งนึง
ต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่มี
ต้องมีเชื้อสาย god
ไม่ใช่เชื้อสาย God มีคนนับถือมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคนนับถือ
มีคนนับถือ โอเคต่อ
Dragon has returned.
มังกรกลับมาแล้ว
Again, dude.
เมืองแก้วนี้ต้องการคุณ
ส่วนตัวดำนี่ผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร
เดาว่าก็น่าจะเป็นลูกสมุนมังกรแหละมั้ง
ไม่ก็เป็นพวกอื่น
ไม่ก็เป็นพวกอื่น
สิ่งที่เราถามว่ามาหลังคำเราไม่มีแน่คือ
บอนนี่รู้พลังตัวเอง
ใช่เพราะบอนนี่เพิ่งใช้พลังได้ตอนซีซั่น7
ตอน
ตอนที่พีมมาปลดปล่อยให้อันนี้แปลกนิดนึงคือปกติเนี่ย
ตอนพิมพ์ใช่ อ่า
Adventure Time เนี่ยมันมีพวกมังกรอยู่นะแต่มังกรใน Adventure Time อ่ะหน้าตามันจะเป็นยังไงอ่ะ
อ่า
มันจะไม่เหมือนมังกรอ่ะ
อ่า
เนี่ยคือหน้าตามันจะเป็นปลาดุกอย่างเงี้ย
ตัวอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนแต่ครั้งนี้คือเป็นตัวที่แบบดูรู้ว่าเป็นมังกรจริงๆอันนี้ที่เหมือนแบบพยาธิอะพยาธิตัวตืดอะไรเงี้ยมังกรอะแม่งทรงพลังมาก
ไม่ใช่ มังกรตอนนี้มันทรงพลังเกินจนเพลงของมาเซรีนที่เคยขับไล่มันทำอะไรมันไม่ได้แล้ว
ทำอะไรไม่ได้แล้วอันเนี้ยก็คือมอโลที่เคยโผล่มาในซีรีส์แค่ตอนเดียว
แต่ตอนแต่น้ำผลน้อยมากอ่ะ
น้อยมากๆแต่ว่าเป็นนกประจำตัวของบอนนี่
เป็นฐานะ
ได้ยังไงนะสถานที่นี้
ที่มาซี่บอกว่าเป็นที่ที่ทำให้นางเจ็บปวดที่สุด
ทำให้เจ็บปวดที่สุดคิดว่าเป็นที่ไหน
มีเตียงกระดูกคนให้ผมเดาว่าน่าจะเป็น shelter
เชลเตอร์คือใคร
ไม่ shelter รู้จักเหรอ shelter ที่กำบังระเบิด
อ๋อที่กำบัง <laughs> นึกว่าชื่อคน
shelter ที่กำบังระเบิดอะ
อืมอืม
ตรงนี้อาจจะมีการ คลาดเคลื่อนจากในตอน
คลิปที่เราเคยทำ
ประวัติมาซีสมบูรณ์ที่เราเคยทำเพราะอันนั้นผมใช้ข้อมูลจาก Encyclopedia
คาดเคลื่อนประเด็นไหน
อาจจะคลาดเคลื่อนประเด็นเพราะใน Encyclopedia บอกว่ามาซี่ไปหลบในถ้ำแต่ในนี้มันเป็น shelter คือเราไม่รู้ว่าใน shelter มันเกิดอะไรขึ้นบ้างอาจจะเป็นที่ที่มาซี่เสียแม่เลยก็ได้บางที
ใช่ไหมอันเนี้ยต้องเป็นกระดูกใครสักคน
ไม่น่าใช่แม่มาเซลีนเพราะ
ไม่น่าใช่เพราะมีหมวก
มีหมวกไม่ใช่หมวก
แม่ไม่ใส่หมวก
อาจจะเป็นกระดูกแม่ก็ได้นะหรือเปล่าแต่มันผมสีน้ำตาลไม่น่าใช่แม่ผมดำ
ไม่น่าจะมีผมแล้วล่ะมั้งตอนเนี้ย มีอะไรมาที่ ไม่น่ามี
แล้วก็เพลงอ่ะเพลงตอนจบมันร้องว่าฉันน่ะเป็นสัตว์ประหลาดมาก่อนที่ฉันจะโดนกัดแล้ว
อือหือก็น่าจะเล่นเรื่องเกี่ยวกับวีรกรรมวัยเด็กด้วย
วีรกรรมวัยเด็กมันก็มุมมองที่คนรอบตัวมองนางตอนนี้ประเด็นที่น่าจะอยากสนใจในเรื่องคือ อย่างแรกคือไอ้มังกรนี้มันมายังไงไอ้ตัวดำๆนั่นคืออะไรแล้วทำไมมาซี่ต้องกลับไปที่ที่ทำให้ตัวเองเจ็บปวดที่สุด
อืม
ที่นั่นมันเกี่ยว
ใช่เพราะอะไรถึงกลับมา
ที่นั่นมันเกี่ยวข้องอะไรกับมาซี่แน่ๆเป็นหลุมหลบภัยจริงไหม
ต้องบอกว่าที่เนี่ยมันจะช่วยเราปราบมังกรยังไงเขาถึงกลับมาดิมคิดว่าน่าจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องวัยเด็ก
วัยเด็ก
แม่
แม่
น่าจะประมาณเนี้ย
ตอนนี้ทุกคนใน Twitter อ่ะแฟนคลับ Adventure Time จะบ่นกันว่าตัวละครหลักอ่ะมากันครบเลยแล้วไซมอนไปไหน
ไซมอนไม่มีซีรีส์แยกของตัวเอง
<laughs> ไม่มีซีรีส์ของตัวเอง
น่าสงสารเขานะ
ไซมอนกับฟีบี้ไม่มี
เออไม่มีแต่ดิมว่าฟีบี้มันไม่เด่นเท่าไซมอนนะ ใช่
คือที่มีแน่ๆตอนนี้อนาคตก็ตอนนี้บีโมไปแล้ว
บิโมไปแล้ว
อันนี้มาซี่กับบอนนี่
อ่าแล้วก็จะมีฟินกับเจค
ต่อไปก็จะเป็นเป๊ป
เป๊ปใช่ไหม
ซึ่งเป๊ปเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับพ่อมดผมเดาว่าฮันเทสน่าจะมาโผล่ด้วย
อืม
ฮันเทสน่าจะมาโผล่ด้วย
เกี่ยวก็เกี่ยวกับมนมนเนี่ยแหละใช่ไหม
แล้วก็
ปิดท้ายด้วยฟินกับเจค
เป็นกับเจ๊แล้วจะมีต่อไหมก็รอดูต่อไป
คิดว่ามีไหมดีคิดว่าไม่มีละ
ไม่รู้อะต้องดูต่อไป
เพราะประเด็นมันไม่น่าจะอะไรแล้วถ้าแบบมันเป็นตัวยิบย่อยหรือว่าเป็นตัวเด่นที่แบบว่าไม่ได้แบบเล่าแบบซับซ้อนแบบพวกเนี้ยก็คิดว่ายาก
ถ้ามีซับซ้อนตอนนี้ก็เหลือแค่ไซมอนอะแต่ไซมอนมันไม่มี
ไซมอนดีว่ามันก็เคลียร์แล้วนะใช่ป่ะ
หลักๆก็เคลียร์แล้วอะ
เออหลักๆก็เคลียร์หมดแล้วก็ประมาณนั้นนะคะทุกคนก็แค่นี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนนะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะช่อง Dream Delivery ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ
ก่อนนะครับ
เอ้ยเขาพูดตามดิมได้ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวให้อิดปิดคลิปดีกว่าอ่ะพูดแบบตะกี้พูดแบบตะกี้
ไม่ได้ไม่จำไม่ได้แล้ว
สำหรับวันนี้ก็ไป
บาย